อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน วรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางผ่านไปยังวัดเกตุมดีศรีวรารามนะครับ ที่ตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็กะเข้าไปดูองค์พระบรมธาตุเจดีย์เกตุมดีศรีวรารามนะครับ ก็สวยงามดังที่ มีโครงการไว้เลยทีเดียวนะ ได้ หลายๆท่านได้ไปร่วมบุญนะผมเองก็มีโอกาสได้ร่วมบุญนิดๆหน่อยๆก็ มีความภาคภูมิใจในการร่วมบุญนั้นนะครับ คราวนี้กะว่าจะไปดูพระธาตุภายภายในองค์พระธาตุพระบรมธาตุเจดีย์นะ แต่ว่าก็คำนวณเวลาแล้ว มัน ไม่สามารถที่จะพาเข้าไปเยี่ยมชมได้นะ ไว้โอกาสต่อๆไปแล้วกันนะครับ นะเพราะว่าต้องไปต่ออีกหลายที่ก็เลยแหมไม่ ไม่น่าจะทันนะ คราวนี้ก็ได้ไปเยี่ยมชมตรงที่เขา กราบสักการะขอพรนะ องค์พระปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะ ที่วัดเกตุมดีศรีวรารามเออ องค์พระปู่นี่ผมก็ลืมไปแล้วเขาสร้างมาเมื่อปีพศใดนะนะ แต่สูงเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรห้าสิบเซนนะนะสูงประมาณนั้นเจ็ดเมตรห้าสิบเซน แล้วก็เห็นผู้คนมากราบสักการะขอพรกันมากมาย แล้วก็นำสิ่งของต่างๆมาถวายแก้บนบ้าง ถวายเพื่อเป็นการ สักการะท่าน อะไรประมาณนี้จุดประทัดกัน ไม่ขาดสายอะนะ ก็ได้ยินได้ฟังมาจากผู้ที่มาจุดนะก็ประสบความสำเร็จกันนะหลายๆท่านก็เลย เออนะ ก็พาดูแหละนะก็มีวัตถุมงคลของของที่วัดด้วยนะ อันนี้ก่อนแล้วกันนะให้ดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศของทางวัดนะนะ อันนี้คือรุ่นรวยไม่เลิกรวยไม่เลิกไม่เลิกรวยรวยไม่เลิก รวยไม่เลิกจะมีโค้ดยิงเลเซอร์กตอยู่ด้านบนนี้เดี๋ยวส่องให้ดูนะ ก็เป็นเนื้อโลหะอาบ เนื้อทองเหลืองอ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะเนื้อทองเหลืองอาบเงินนะ เนื้อทองเหลืองอาบเงินอ่าของทางวัดไม่ได้มีสร้างแบบว่าเป็นจำนวนตัวเลขมานะแต่ว่ามีโค้ดตอกไว้นะ มีโค้ดตอกไว้ว่าอ่า ไม่ใช่ตอกแบบเป็นเลเซอร์นะนี่องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะหน้าตา เขาเลี่ยมมาให้แล้วนะเลี่ยมมาเสร็จสรรพเลยคุณก็สามารถแขวนบูชาได้นะครับ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ เขียนด้านหน้าชัดเจนนะมีลงยาให้ด้วยนะ ทองเหลืองอาบเงินนะ นี่ ข้างหลังก็เขียนชัดเจนว่าเป็นวัดเกตุมดีศรีวรารามนะเกตุมดีศรีวรารามส่วนโค้ดตอกอะไรไม่มีนะฮะ มีแต่โค้ดเลเซอร์ที่ บ่งบอกว่าเป็นของวัดเกตุม จะเห็นไหมเนี่ยนี่กต เกตุมนี่ โค้ดตรงนี้นะ เห็นว่าปลุกเสกกันไปเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะมี ภาพนิดๆหน่อยๆที่พอจะค้นหาได้ในเพจของทางวัดนะครับ ก็มีพิธีกรรมในการอธิษฐานจิตอัญเชิญ ญาณบารมีต่างๆนะ นี่เลี่ยมแล้วพร้อมพร้อมขึ้นคอ ประมาณนี้เขามีกล่องนะจริงๆแล้วอ่ะองค์ที่ไม่ได้เลี่ยมเนี่ยจะมีกล่องให้นะ แต่อันนี้เลี่ยมแล้วก็ไม่มีกล่องมานะครับ ไม่มีกล่องมานะ โอ้คนไปไหว้กันเยอะแยะเลยนะหลังสุดนี่ก่อนที่ผมจะเดินออกมาจากจุดนั้นนะนะจุดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็กราบสักการะท่านนะนะ ก็มีคนโอ้เรียกว่าอะไรเอา ดอกกุหลาบอะมาเป็นกระถางเลยนะ โอ้แสดงว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะมาไหว้เป็นกระถางเลยอะนะกระถางใหญ่ๆอะนะโอ้ประมาณเป็นร้อยดอกอะ สองกระถางเนี่ยน่าจะเหยียบสองร้อยดอกได้อะนะ อันนี้ลงลงยาแดงหน่อยนะลงยาแดง เหมือนกันมีโค้ดกตเอออ่าใช่กตเนี่ยแหละอยู่ด้านบนเนี่ยตรงเนี้ย นี่ โค้ดกตนะแล้วก็วัดเกตุมดีศรีวรารามตามนั้นนะ อันนี้ปีหกเอ่อปีหกห้านี่แหละนะ ปีหกห้าเนี่ย อันนี้เป็นแบบว่า อาบเงินกระไหลเงินเนี่ยแหละนะกระไหลเงินเนี่ยแหละนะ ก็เลี่ยมเสร็จสับพร้อมขึ้นคอได้ทันที นะไม่ต้องไปเสียเวลาต้องไปเลี่ยมอีก นะครับนี่ นะมีแบ่งปันสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ ราคาบวกจากทางวัดนะส่วนอยากจะได้ราคาวัดก็ติดต่อทางวัดได้เลยอันนี้เป็นพระขันนะพระขัน กันภัยให้ลาภปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ อันนี้เหมือนมีตัวหนังสืออะไรรางเรือนนะนะ อันนี้เป็นพระขันปี หกสิบ นี่ เอามาให้เป็นตัวอย่างนะอันนี้ก็สวยดีอันนี้ต้องเป็น หาช่างเลี่ยมต่างหาก นี่ กันภัยให้ลาภปีหกสิบนะ นี่ ก็มีอีกหลายรุ่นนะนะแต่ว่ารุ่นที่ตอนนี้เป็นที่น่าสนใจก็คือรุ่นรวยไม่เลิกนะรวยไม่เลิก เพราะว่าชื่อก็ดีอะนะ ชื่อรวยไม่เลิกแต่ที่สำคัญนี่ <laughs> จะรวยเมื่อไหร่เนี่ยสำคัญที่สุดอะ <laughs> ไอ้รวยไม่เลิกนี่ไม่กลัวนะจะรวยเมื่อไหร่เนี่ยแหละ <laughs> เออนะ เนี่ยนะ อ๋อเขามีนี่ด้วย ใบพระคาถา ใบพระคาถานี่วัดเกตุมดี นะเดี๋ยวดูหน่อยแล้วกันเขาเขียนไว้อะไรบ้างนะ คาถาท่านท้าวเวสสุวรรณ นี่ จุดธูปเก้าดอกตั้งนะโมสามจบนะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ นะ อันนี้เป็นแบบย่อนะ ส่วนใครที่ถนัด แบบเต็มๆก็ได้ต่อเลย นะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายขพันตาพัทภูริโตเวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะเนี่ยนะ ก็จะยาวมากขึ้นกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็เป็นแบบย่อๆนะ ก็เป็นการระลึกถึง เวสะพุสะก็ได้เวสะพุสะหัวใจหัวใจท้าวเวสสุวรรณนะ กันภัยให้ลาภนี่คือพระขันนะที่บูชามาจากวัดเกตุมดีศรีวรารามนะ อาไปดูบรรยากาศกันหน่อยของทางวัดแล้วกันนะครับเชิญครับ
เราไม่ได้มาปีกว่าๆเกือบสองปีอะนะ
สองปีอ่ะ
พัฒนาไปเยอะไปไกลเลยอะองค์พระเจดีย์
สองปี
นะพระบรมธาตุเกตุมดีศรีวรารามเนี่ยใช่ชื่อนี้ไหม <laughs> ก็น่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะดูดิ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ อันนี้มายืนอยู่หน้าบริเวณ
อ่า ไม่รู้จัก
เออใช่ วัด ด้านหน้าวัดเกตุมดีศรีวรารามนะ
ท้าวเวสสุวรรณ นี่เหรอท้าวเวสสุวรรณ
ก็ผ่านเข้ามาก็เก็บภาพบรรยากาศหน่อยละนะ สวยจริงๆเลยนะตอนกลางคืนนี่ไม่รู้เขาเปิดไฟหรือเปล่านะ โอ้บรรยากาศผู้คนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดก็คือท้าวเวสสุวรรณ หมาน้อยวิ่งไปวิ่งมาเลยอ่ะหมาน้อย โอ้โห องค์พระเจดีย์นี่ นี่นะ มีน่ารักน่ารักด้วย ยินดีต้อนรับปู่ท้าวเวสสุวรรณแหมตรงนี้ อ๋อ ก็มาศรัทธาไหว้กันนะ ไอ้นี้เขามีรายละเอียดด้วยไม่รู้ใครทำหล่นไว้เนี่ย นี่ อันนี้ของทางวัดหรือเปล่าเนี่ยน่าจะของทางวัดนะมีรอย เหยียบด้วย ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกูเวน หรือท้าวไพศพนะเป็นเจ้าแห่งอสูร มียักษ์รากษสภูตผีปีศาจเป็นบริวารแล้วก็เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ดูแลคอยควบคุม โลกสถิตณสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเป็นเทพแห่ง ธนบดีผู้ ปกครองปกปักรักษาทรัพย์สมบัติ ทั่วแผ่นดิน ก็เขียนไว้ประมาณนั้นนะ เออโอ้โหบรรยากาศในการไหว้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดู วัตถุมงคลของทางวัดนะนะวัตถุมงคล
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ เห็นว่ามีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะ วัตถุมงคลประชาชนผู้คนศรัทธา เดินทางมากราบสักการะขอพรกัน อันนี้ประมาณปีหกศูนย์ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อ อันนี้ทำอันนี้เขาแต่งเหรอเป็นสวยๆสีม่วงอ่ะใช่ไหม
ใช่
เหรอ อืมปีหกศูนย์ก็เสกกันที่นี่เลยนะ
ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปสักหน่อยแล้วกัน แต่แต่แต่อันเนี้ยมันเป็นของของปีปีปีนี้ใช่ป่ะที่ที่เขาเห็นมาบูชากันเยอะๆ
ถูกต้อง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 
นะ มีทั้งเลี่ยมและก็ไม่เลี่ยมด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า องค์อันนี้สามเก้าเก้าที่วัดนะนะที่วัดบูชาแล้วถ้าเป็นเนื้อเงินอย่างเงี้ยกี่บาทอ่ะ
เท่ากันหมดเลย
เอาเท่ากันหมดเหรอ
ใช่สามเก้าเก้าเท่ากัน
อ๋อเหรอ เอาอันนี้คนละขนาดอ่ะก็เท่ากันเหรอ
ขนาดเดียวกัน
นี่ไงอันใหญ่ใช่ อัน
เป็นที่กรอบ
เออเหรอ อันนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ
เป็นที่กรอบกรอบ
เหรออุ้ยเขาเลี่ยมให้ด้วยอ่ะเลี่ยมสวยมาก
แน่แน่
เออเลี่ยมมาสวยมากเลยอ่ะ มีลายกระหนกกระหนก
พ่อเอาอย่างไปพ่อ
เอาไว้ อ่าอันนี้เข้ารูปหล่อไปแล้วอันนี้เอาเนี่ย
เอามากันเลยเหรอ
มันไม่ไปติดเสื้อไง เอาไปไหนมาไหน
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวพ่อให้ทีเราเก็บ
ชุดนี้สองพันกว่าใช่ไหม
สองพันสี่
สองพันสี่
แม่มาเก็บนะ
อืมแค่เนื้อเงินอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะ
กะไร
แล้วกระไหล่เหรอไม่ได้เป็นเนื้อเงินใช่ไหม
นี่เงินแท้อยู่นี่
อ๋อ เงินแท้กี่บาทอ่ะถ้าถ้า
สองเก้าเก้าเก้า
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็สามพันนั่นแหละอืม
ใช่
อ๋อเรานึกว่าอันนี้เป็นเนื้อเงินนะเนี่ยอ๋อเป็นแบบว่ากระไหลใช่ป่ะ เออ
ใส่เงินแท้ลงไปก็จะประมาณเซ็ตอยู่ที่ละห้าพัน
ห้าพันอืม แล้วเนี้ยรุ่นอะไรอ่ะรวยไม่เลิกเหมือนกัน
รวยไม่เลิกเหมือนกัน
ราคาเดียวกันเหรอ
ราคาเดียวกันหมดเลย
เลี่ยมกับไม่เลี่ยมแต่ว่า เลี่ยมแล้วไม่มีกล่องให้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม แล้วเขามีหมายเลขอะไรไหม หรือว่ามีโค้ด
มีคำว่ากต
อ๋อ
ชื่อย่อวัด
อ๋อวัดเกตุมอะนะ
ใช่แล้ว
เออ เดี๋ยวเราเอาพระพระขันไปพระขัน
สวยอ่ะ อืม
พระขัน อ่ะ
ได้แรกไหม
มีไหมเอาไหมอ่ะ อ่ะติดไป อุ้ย
สาธุ
องค์ข้างล่างก็มีเนี่ยองค์ใหญ่ก็มีอ่ะ
สวยอ่ะ
ไปดูองค์ใหญ่อันนี้ห้าร้อยใช่ไหม
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าอันนี้ห้าเก้าเก้า
อืม
นี่เก้าเก้าเก้า
ฮะอ๋ออันนี้เก้าเก้าเก้าลงยานะ
ลงยาลงยาลงยาแพง
อันนี้ห้าเก้าเก้าก็สวยดีอ่ะ
ก็ไปสิเอาไปเลย
เดี๋ยวเราเอาอันนู้นไงเราไปปล่อยของต่อไง
โอเค
สวย
เฮ้ยวันนั้นเห็นเขามาบูชาแบบว่าเป็นองค์อย่างเงี้ยแต่มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะที่มีมีมียืนอยู่แล้วมีท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆอยู่ข้างล่างอ่ะ อ๋อ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหนี่สวยมากเลย
สามหมื่น
สามหมื่น
จ้ะ
<laughs>
งานกรมศิลป์นะ
อ๋อเหรอ
กรมศิลป์เนี่ยฝีมือนะงานแกะสลักอ่ะ
โอ้อ๋อนี่งานงานช่างช่างกรมศิลป์เหรอ
ใช่
โอ้เอ้ยมันครบอ่ะมันหลายอย่างอ่ะ เดี๋ยวใส่ใส่ตัวนี้ก่อนมัน สามหมื่นเออโอ้โห
เอานี้จะแสนเดียวนะ
ไม่แพงนะ โอ้ แล้วเขาไม่ได้สร้างบ่อยด้วยอันเนี้ยใช่ไหม
สองเก้าเก้านี่สวยอะเล็ก
ใช่ป่ะ สร้างจำนวนเท่าไหร่ครับอันเนี้ย จำกัดนะ โอ้
สองเก้าเก้าสวยจังเลย
สามหมื่นบาทนี่
เช่าดีกว่า
มีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็บริวาร อีกสององค์ ใช่ป่ะอันนี้มีเจิมด้วยใช่ไหมครับ ก็รายได้ก็นำไปสร้างโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม อืม สร้างพระนอนอืม นี่สามหมื่นบาท มีเสือเสือคู่อีก คุณแม่ชีขออนุญาตครับ โอ้สวยมากเลยอ่ะ สามหมื่นบาท โอ้ด้านหลังก็ทำละเอียดอ่ะเออ ชฎาท่านก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย บูชาได้ที่วัดเลยแล้วกันนะครับนี่ โอ้ถ้ามีตังค์นี่ไม่เหลือนี่แต่ตอนนี้ ตกอับหน่อยตอนนี้ <laughs> โอ้ นี่ นี่ พยันท้าวเวสสุวรรณ ฟรีเวอร์เลยเนี่ยอันนี้มีเขียนไว้ชัดเจนวัดเกตุมดี ศรีวราราม
ให้ค่าเล็กค่าเล็กให้ค่าเล็กมารอบหน้าจะได้ค่ะ
ถ่ายรูป
ถูกค่าถูกนะคะ
หายักษ์เหรอท้าวเวสสุวรรณนะนะ
ใส่ละ นี่อยากได้องค์นี้เดี๋ยวชอบ
เอ๊ะผมอยากได้องค์นี้อ่ะ นู่นเขาเล่นรวยไม่เลิกกันเนี่ยตอนเนี้ย
ไหน
ใช่
รวยไม่เลิก
เอาว่าชื่อมันดีแล้วก็พิธีใหญ่
ก็เป็นรุ่นเดียวที่ทางวัดตั้งชื่อรุ่นไงจ๊ะ
เท่าไหร่อ่ะ
อืมเออเป็นรุ่นเดียวที่ตั้งชื่อเหรอ
สามเก้าเก้าใช่
อืมสวยอ่ะ
อ่านี่รวยไม่เลิก
เป็นรุ่นเดียวที่ตั้งชื่อรุ่นรวย
เอารวยไม่เลิกดีกว่า
รวยไม่เลิกไม่
ไม่เลิก
เนี่ยอย่างเงี้ยสามเก้า
เลิกรวย
ใช่
เก้าป่ะ
สามเก้าเก้าเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยสวย
เดี๋ยวก็ลอกเนี่ยเอาอย่างไม่ลอกดีกว่านี่
อันนี้ไปใส่
พลาสติกนี่ไม่ลอก
สร้อยเงิน
ใช่
แน่
ฮะ อันนี้เหรอ
ถ้าแม่ไม่อยากให้ลอกแม่ต้องไปหายาเคลือบเล็บ
อ๋อยาทาเล็บ
เสียเคลือบเล็บใช่ใสๆอ่ะ
รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกใช่เขาเล่นรุ่นนี้กันจริงๆก็เนี่ยเพิ่งออกมาได้สามเดือนแม่คือดีกระแสยังดังขนาดเนี้ยเพราะเขากลับไปเขาสำเร็จกันจริงๆ
เฮ้ย เหรอ
พี่เชื่อไหมว่าคนแถวเนี้ยนะคนที่แถวแถวเนี้ยไม่ใกล้ไม่ไกลตรงเนี้ยมาตามคำแนะนำของคนไกลนะคนใกล้ไม่รู้คนไกลรู้
ยังไง เหรอรวยไม่เลิกเนี่ยนะ
อืม
ไหนหยิบมาชมสักองค์สิ เอาแบบว่าองค์ที่ยังไม่เลี่ยม
ได้
ได้ไหม อัน
คนใกล้ไม่รู้คนไกลแนะนำมาพี่คิดเอาเถอะ
คนดู Facebook ก็ถึงจะรู้ไง
อืม
อันนี้เก็บก่อน
เก็บก่อน
คนใกล้ไม่รู้คนไกลรู้
สีเงินก็สวยอะไร
อ้าว
ปักไม่ไหว
อ๋อมันเป็นที่กรอบขนาดพระเท่ากันขนาดองค์เท่ากันใช่ไหม
กรอบไม่เท่ากันอย่างเดียว
เออกรอบไม่เท่ากันอย่างเดียว อันนี้มา มาหน่อยสิ องค์หนึ่ง
แดง
อ่าองค์หนึ่ง อ่า เออ
นี่ก็
องค์หนึ่ง เราปล่อยของแล้วกันใครสนใจก็
ใส่ช่วงปล่อยของ
เป็นค่าน้ำมันเราแล้วกันอ่ะอันนี้เก็บหน่อย ยิงโค้ดเลเซอร์กอตอไง
ใช่เลย
เกตุมเนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่ตั้งชื่อรุ่นใช่ไหม
ต้องต้อง
ปลุกเสกเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง
นี่รวยไม่เลิก
ใช่วันที่สิบห้าที่ผ่านมา
อืมวันที่สิบห้าเดือนอะไรนะมกรากุมภาอ่า
ค่ะ
รวยไม่เลิกอ่ะ
ท่านด้วยนะ
เฮงยังไงอ่ะหมายถึงว่าถูกหวยเหรอ
เออ
อันนี้มีที่เลี่ยมแล้ว
มันจุด ประเทิงจุดประทัดถวายท่าน
โอ้ยคราวที่แล้วก็มาจุดนะ จุดตั้งเยอะนะ
เอาไปให้แม่แม่ไม่ได้เรื่องเลย
อืม รวยไม่เลิก
พ่อมาจุดที่นี่สิ
ก็จุดตรงนี้ไงเมื่อก่อนไม่ไม่ใช่สภาพนี้
เนี่ยมาบูชาที่นี่สิได้เฮงๆ
อืม
เพราะเราจะได้ทำบุญด้วยไง
ใช่
จะได้เฮง
รวยไม่เลิก ขันไปสองอันพอ
เจิม
อืม เอาอันนี้ไป สามอันแล้วกันเพิ่มอีกอันเป็น
ไม่มีกัน
เอาเอาสี
สีดำ
สีดำ
อืม
อันนี้ไม่รู้รุ่นอะไรใช่ป่ะอ๋อแต่เขาเขียนไว้นี่อ๋อไม่ใช่เป็นอักขระ
อ่ากันภัยให้ลาภ
อ่าพระขันเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไปแตะที่กระบอง
ไปเอาไปแตะเพิ่มพลังที่กระบอง
ใช่ให้ท่านประทับยานบารมีให้ไง
สาธุ
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเขาก็สร้างแบบว่ามี
อันนี้ล่าสุดปีนี้
พระพักเยอะขึ้นนะพระพักเยอะขึ้น เขียนว่าเท้าอะไรเนี่ย ท้าววิรุณปักอ๋อนี่เป็นท้าววิรุณปักนะ อ่า
พรหมวิค่ะ
นะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องท้าวเวสสุวรรณอยู่นะตั้งนานแล้วด้วย ที่เนี่ย สองสามตัวนอนกันสบายวันนี้ไม่ร้อน นะอันนี้ก็ได้วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณมาแล้ว น้องน้องแม่ชีเขาบอกว่าให้มาเพิ่มพลังที่องค์พ่อท้าว เวสสุวรรณเนี่ยที่คาถาของท่าน เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มพลังกัน ตอนนี้ก็มีผู้คนมากมายเดินทางมากราบสักการะกันที่วัดเกตุมดีเนี่ยครับ มากมายทีเดียวแล้วก็องค์พระเจดีย์ก็สำเร็จเสร็จสิ้น นะ เราจะเข้าไปข้างใต้ไหม
ไม่ไป
หรือว่าเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ไม่ไป
นะ อู้
ใช้เวลาเยอะ
ใช้เวลาเยอะใช่ เอาเป็นว่าสวยงามมากแล้วก็วัดนี้ก็จะสร้างอะไรอีกมากมายนะ เยอะแยะมากนะเดี๋ยวไปเพิ่มพลังองค์ท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่ารุ่นรวยไม่เลิก สนใจก็มาบูชาทางวัดนะแต่ว่าใครอยากจะ รับต่อไปก็เป็นราคาบวกเป็นค่าเดินทางนิดหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวไป อธิษฐานขอพรกัน ต้องเข้าคิวนะ นี่ไงเขาเข้าคิวกันอยู่ไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เลย รอรอเข้าคิวก่อน อ๋อ น้องแม่ชีเขา นำสวดด้วยอ่ะนะ เขามาบ่อยเหรอครับ ฮะมาบ่อยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ระวังหัวนะคะพนมมือด้วยก็ได้นะคะ
ครับโอ
ก้มเยอะๆค่ะพี่ก้มเยอะๆ
้ อ่าไหนๆมาแล้ว ก็จัดเลยแล้วกันเหรอ
เพื่อนหนูโดนมาแล้ว ทางนี้ค่ะแล้วไปเนี่ยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะไปนู่นเลยเป็นเลขแปดนะคะ
อ๋อเนี่ย
ตรงนี้ระวังหัวค่ะ
ต้องระวังอย่างมากเลยโอ้โห
แล้วก็มาเนี่ยค่ะไปลอดอุโมงค์ไปใช่ใช่ตรงนั้น
อ๋อเป็นเลขแปด
ไปตรงนู้นเลย
อ่ะแล้วแต่ใครความศรัทธานะจะเก้ารอบแปดรอบ <laughs> สามรอบ โดยหลักแล้ว
ใช่
อ๋อขอบคุณมาก
ตรงนี้ตรงนี้ระวังค่ะ
<laughs>
ระวังนะคะ
โอ้ โอ้เดินกันวุ่นเลยนะ <laughs> สาธุสาธุ
ค่ะมานี่ ทีนึงก็น่าจะครบแล้ว
อ๋อ นะ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยค่ะ
โอ้
แล้วก็อันนี้ก็ออกได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อีกทีนึงค่ะอีกทีนึง
โอ้โห โอ้
เนี่ยค่ะแล้วก็ครบแล้วออกเลย
โอ้ โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้ เขาถูกรางวัลใหญ่นะเขาก็เลยมา อ๋อ นะ โอ้ผู้ศรัทธามา กราบไหว้กันใหญ่เลยนะ อ่ะ เราพาชมประมาณนี้แล้วกัน รวยไม่เลิก